สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ รู้ทันหุ้นภาคเช้าวันนี้วันที่ 29 ตุลา 2568 นะครับ เมื่อวานนี้ SET Index ปรับลดลง 0.7% อ่อนแอกว่าที่เราประเมินนะครับ โดยมีแรงกดดันจาก fund flow ต่างชาติ ขายสุทธิหนักเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันนะครับ กระทบหุ้นตัวหลักๆของหลายกลุ่มให้ปรับฐานลงตาม outflow ที่ออกมาในระดับประมาณ 2,000 ล้านนะครับ ในขณะที่หุ้นใหญ่สุดของตลาดอย่างเดลต้าเนี่ยชะลอความร้อนแรง อันนี้ทางทีมกลยุทธ์ก็เล่าให้ฟังไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ว่าข่าวบวกเนี่ยมันอัดเข้ามาในวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการ แล้วก็ในเรื่องของ trade deal ที่จีนกับสหรัฐเนี่ยน่าจะมีพัฒนาการเชิงบวกทำให้ราคาหุ้นเนี่ย price in ไปแล้วค่อนข้างมากนะครับ อย่างไรก็ตามในวันนี้เนี่ยข่าวบวกในฝั่งของกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ในวันนี้เนี่ย SET Index เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound โดย sentiment หลักๆที่เป็นบวกเนี่ยยังคงอยู่ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ธีมที่เกี่ยวข้องกับจีนนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนนี้ในฝั่งของดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ เนี่ยยังทำ new high นะครับ หนุนโดยข่าวบวกในกลุ่ม tech อย่างกับที่หุ้น NVIDIA เนี่ยปรับตัวขึ้นประมาณ 5% นะครับตามการรายงานกำไรของซัพพลายเออร์หลักได้แก่ SK Hynix ที่รายงานงบออกมาดีกว่าคาดนะครับทำให้ตลาดเนี่ยคาดหวังว่าตัว NVIDIA เองเนี่ยก็จะมีงบออกมาที่ดีกว่าคาดเช่นกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ย ในคืนวันนี้นะครับทางเฟดจะมีการแถลงผลประชุมนะครับ ซึ่งทางนักเศรษฐศาสตร์ของเราแล้วก็ consensus เนี่ยคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25% ลงมาสู่ 4% นะครับนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราปิดต้นฉบับไปแล้วเนี่ยก็มีประเด็นข่าวเพิ่มเติมออกมานะครับ ว่าทางสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการลดภาษีในส่วนของสินค้านำเข้าให้กับจีนเนื่องจากประเด็นของยาแก้ปวดเฟนทานิลซึ่งเหมือนกับทางสหรัฐเนี่ยจะคุยกับจีนรู้เรื่องมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดู detail ต่อไปนะครับ สำหรับปัจจัยภายในประเทศนะครับวันนี้จะเป็นวันเริ่มมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายบริโภคเนี่ย2มาตรการด้วยกัน คือคนละครึ่ง plus แล้วก็เที่ยวดีมีคืน 2568 นะครับไฮไลท์หลักๆน่าจะเป็นคนละครึ่ง plus นะครับ ซึ่งทีมเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังเนี่ยได้เคยประเมินไว้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับว่า 2 มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเพิ่ม GDP ของไทยเนี่ยประมาณสัก 0.4 ถึง 0.5% ในไตรมาส 4 แล้วก็ประคองให้ GDP ในไตรมาสดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1% แล้วก็ทั้งปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะโตได้ประมาณ 2% หรือมากกว่านั้นเล็กน้อยซึ่งก็อาจจะสูงกว่าประมาณการของนักเศรษฐศาสตร์ของเราอยู่บ้างโดยทางเราเองเนี่ยทำประมาณการ GDP ปีนี้ปัจจุบันเรามองไว้ที่ 1.9% นั่นเองนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับพบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
สวัสดีครับ เข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับ วันนี้แนะนำเก็งกำไรขอมาดูที่ตัวหุ้นในกลุ่ม leasing นะฮะขอมาดูที่ตัว MTC นะฮะที่มันพักฐานลงมาแรง 2 วันติดนะฮะแล้วก็ตัว Synnex นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นภาวะ oversold นะฮะแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเมื่อวันนี้ ในส่วนของตัว OR นะครับเมื่อวานนี้ pattern กราฟระหว่างวันจริงๆดูดีนะครับแต่ราคาปิดอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้น OR เนี่ยเน้นย่อซื้อดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคือพื้นฐานนะดีนะครับมาดูตัวแรกก่อนสำหรับตัว MTC นะครับก็ในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการนะครับผมเชื่อว่ายังคงดีต่อเนื่องในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคุณภาพสินทรัพย์ที่น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเองนโยบายแก้หนี้ที่ประกาศออกมาแล้วนะครับใน 1-2 สัปดาห์นี้จะมีการตั้ง AMC ของรัฐนะครับขึ้นมาเพื่อซื้อหนี้มาบริหาร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการซื้อหนี้ NPL จากพวก non-bank นะก็คืออย่าง MTC เนี่ยแหละ ซึ่งนักวิเคราะห์เราเคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ว่า MTC เนี่ยจะเป็นตัวที่รับประโยชน์สูงที่สุดจากกรณีนี้นะครับในส่วนของทิศทางดอกเบี้ยนะครับคืนวันนี้เฟดน่าจะลดดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ในเรื่องของ bond yield นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มมีแนวโน้มที่จะปรับลงหลังจากที่rebound ขึ้นมาในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะหลังจากที่ทางแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยไม่ยอมลดดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเฟดลดเนี่ย น่าจะทำให้bond yield เนี่ยของไทยนะครับอเมริกาคงลงก่อนนะครับแล้วของไทยเนี่ยก็คงจะเป็นทิศทางที่ปรับตัวลงหลังจากที่rebound นะครับแล้วก็คงจะทำให้แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยตัดสินใจลดดอกเบี้ยง่ายขึ้นในการประชุมเดือนธันวานะครับในส่วนของต้นทุนทางการเงิน MTC ก็จะลดลงนั่นเองนะครับในส่วนของตัว valuation นะครับตอนนี้ forward PE 13 เท่า คิดเป็นลบ 1.25 SD นะครับขณะที่คาดกำไรปีหน้าโต 18%อันนี้ผมเชื่อว่ามันสะท้อนอะไรที่ผิดปกติในเชิงของ valuation อยู่นิดนึงนะครับก็คือยังมี upside อยู่นั่นเองนะครับมองว่า valuation ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ underprice นะครับหรือต่ำเกินไปนะครับตอนนี้นะครับราคาหุ้น 2 วันละนะครับหลังจากที่พักฐานลงมาลงแรง มันไปทดสอบค่าเฉลี่ย2วัน200 วันแล้วไม่ผ่านนะครับก็เลยมีการพักฐานแรงๆลงมาแต่พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็แนะนำเก็งกำไรแนวรับนะครับแนวรับเนี่ย 39.75 แนวต้านนะครับถ้า rebound กลับได้ก็ 41.25 จนถึง 42.75 แล้วก็ถ้าเบรกผ่านไปได้มองเป้าหมายตรง high เดิมก่อน 44 นะครับแต่ว่าถ้า story มันดีต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำจุดสูงใหม่ได้นะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง test เส้น 200 วันอยู่นะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงตรงจุด low ใกล้ๆนะครับตรง 39.25 ถัดไปนะครับอันนี้ผมขออภัยนะครับอันนี้ผมลืมแก้นะฮะไม่ใช่ 17.7 นะครับต้องเป็น 39.25 นะครับถัดไปในส่วนของตัว Synnex นะครับตัว Synnex เนี่ยราคาหุ้นลงมาแบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าลงมาใกล้ๆกับ low เดิมในช่วงของเดือนเมษาที่เป็นช่วงของมีข่าวในเรื่องของภาษีคุณทรัมป์ฮะ trade war ตอนนั้นเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นโอกาสแล้วล่ะนะครับเพราะลงมาถึงจุด low ตรงนั้นขณะที่พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนก็เหมือนกับมีนักลงทุนเนี่ยเรียกว่า give up นะครับก็คือยอมแพ้แล้วขาย cut loss ขายทำกำไรหรือขาย cut loss กันออกมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ valuation ของตัว Synnex เนี่ยดูกลับมาน่าสนใจในเชิงของ upside เพราะพื้นฐานเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ของเราออกบทวิเคราะห์คาดการณ์กำไรไตรมาสที่ 3 กำไรประมาณ 200 ล้าน ก็โตประมาณ 22% year on year ประมาณ 8% Q on Q นะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 4 น่าจะดีต่อเนื่องเพราะเป็น high season ด้วยมีเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่โดยเฉพาะตัว iPhone 17 นะครับแล้วก็วัฏจักรเปลี่ยนคอมพิวเตอร์อันนี้ยังเป็น story อยู่นะครับยอดขายเกม Nintendo ของเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าผลประกอบการเนี่ยจะดีต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ forward PE 12.9 เท่า คิดเป็นประมาณลบ1 SD แล้วก็ dividend yield ประมาณ 5%ซึ่ง valuation ตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ต่างจากตัว Com7 เท่าไหร่นะครับ ก็เชียร์ทั้ง 2 ตัวได้นะครับสำหรับตัว Synnex แล้วก็ Com7 แต่ Synnex ที่วันนี้หยิบขึ้นมาเนี่ยคือเชียร์ Com7 ติดมาหลายวันแล้ว แล้วก็ราคาหุ้นวันนี้ก็น่าจะ rebound กลับเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Synnex นะครับแนวรับ 10.4 แนวต้าน 10.7 แล้วก็ 11 บาทนะถ้า rebound ผ่านไปได้ก็มองเป้าหมาย 11.6 stop loss เผื่อผิดทางที่ 9.9 นะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของตัว OR นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับระหว่างวันตอนเช้าเนี่ยทรงดีเลยนะครับแต่ช่วงปิดเนี่ยระหว่างวันตอนเย็นเนี่ยตอนปิดไม่ค่อยดีนะครับเป็นกราฟเป็นลักษณะ doji นะครับแต่ว่าพื้นฐานผมเชื่อว่ายังไปได้ต่อนะครับก็กำไรไตรมาสที่ 3 ดีมากนะครับเป็นการ turnaround year on year แล้วก็โต 15% Q on Q นะแล้วก็ไตรมาสที่ 4 ตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เราประเมินว่าตลาดน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับค่าการตลาดน่าจะดีกว่าไตรมาสที่3นะแล้วก็ราคาน้ำมันโลกทรงตัวนะไม่ขึ้นไม่ลงดีกับ OR นะครับขึ้นเยอะไปก็ไม่ดีนะครับลงก็ไม่ดีนะเพราะว่าถ้าลงเนี่ยมันจะไม่เหมือนปั๊มอื่นนะ OR เนี่ยเขาจะมีขาดทุนสต็อกนะครับไม่เหมือน PTG PTG นี่ขอให้ลงอย่างเดียวจะดีกับ PTG นะครับแต่ว่าถ้านิ่งๆไม่ไปไหนจะดีกับ OR นะฮะในเรื่องของราคาน้ำมันดิบ ตอนนี้ forward PE 13.7 เท่านะฮะคิดเป็นลบ 1.5 SD ยังถูกอยู่มากนะครับ dividend yield ประมาณ 4%ราคาหุ้นนะครับมองแนวรับ 14.2 เหมือนเดิมนะครับแนวต้านขอขยับเป็น 14.7 แล้วก็ 15นะแล้วก็ถ้าเบรกผ่านไปได้มองเป้าหมายตรง 15.3 ก่อนนะครับ stop loss เผื่อผิดทาง 13.8 ถัดไปนะครับในส่วนของตัวอื่นที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ตัวติดล้อนะครับก็ขอขยับ trailing stop ลงช่องหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้มันเป็นจังหวะของ error ทั้งตลาดเลยนะก็ตอนนี้ trailing stop ขอตั้งเป็น 22 21.2 นะครับ GPSC นะครับแนวรับ 41 แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ 39.75 ตัวกันกุลนะฮะแนวรับ 208 นะครับจะเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยระหว่างวันมีแรงขายพร้อมกับหุ้นตัวอื่นในตลาดนะครับแต่สุดท้ายมีแรงซื้อกลับแล้วก็ปิดขึ้นมานะที่เดิมได้นะฮะลักษณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีแรงซื้อรออยู่นะครับสำหรับตัวกันกุลนะฮะก็ stop loss ตั้งเผื่อ 2 บาทอันนี้ไว้เผื่อนะครับไม่หลุดก็ถือต่อหุ้นท็อปหรือไทยออยนะครับแนวรับ 35.5 แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ 34.5 หุ้นทรูนะครับ ยังไม่พ้นแถวๆ 11.5 ดีนักนะครับก็พักลงมาเหมือนกันนะฮะก็แนวรับ 11.1 นะครับก็คงจะ sideway สะสมพลังตรงนี้กันใหม่แนวต้านยังคงมอง 11.5 แล้วก็ถัดไป 11.8 stop loss ตั้งเผื่อ 11 บาทนะครับถัดไปตัว Com7 นะฮะเมื่อวานก็เป็นภาพที่ลงมาทั้งกลุ่ม commerce นะกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่ผมเชื่อว่าทิศทางเนี่ยเหมือนกับตัว Synnex นะก็คือผลประกอบการดีนะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 3 ดีไตรมาสที่ 4 ดีนะฮะก็แนวรับ 25.5 นะแนวต้านขอขยับเป็น 26.5 แล้วก็ 27.5 ให้เขาพัก sideway หน่อยนะครับสำหรับการ rebound แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อตรง 25 ขอขยับลงมาช่องหนึ่งนะครับตัว SCGP นะฮะ เมื่อวานนี้ผลประกอบการออกมาดีนะดีตามคาดนะครับแนวรับ 18.2 แนวต้าน 18.7 แล้วก็ 19.2 นะ stop loss ตั้งเผื่อ 17.7 นะครับถัดไปในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้นะสำหรับ ปัจจัยพื้นฐานวันนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะตัวแรกตัว Synnex นะครับก็อย่างที่ผมหยิบขึ้นมาเป็นตัว top pick นะครับแนะนำซื้อต่อเป้าพื้นฐานคือ 13 บาทนะครับตัว SCGP นะครับแนะนำซื้อต่อเช่นกันเป้าพื้นฐานคือ 22 ก็กำไรเมื่อวานไตรมาสที่ 3 ออกมาเป็นไปตามคาดนะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 4 น่าจะเห็นการฟื้นตัวต่อเนื่องจากไตรมาสที่3นะฮะสำหรับตัว SCGP ยังแนะนำซื้อต่อตัวสวัสด์นะครับคาดการกำไรไตรมาสที่ 3 1,300 ล้านนะก็บวกเล็กๆ บางๆนะฮะ Q on Q แล้วก็ Year on Year แต่ว่าไปดูไส้ในเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราเชื่อว่าพวก Credit Cost พวก NPL เนี่ยน่าจะเริ่มนิ่งละนะครับแล้วก็นโยบายภาครัฐมาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยน่าจะทำให้คุณภาพสินทรัพย์ของตัวสวัสด์เนี่ย เริ่มนิ่งแล้วก็ดีขึ้นได้นะครับรวมถึงในเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาลงนะซึ่งไตรมาสที่ 3 เห็นละนะครับเริ่มเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับน่าจะทำให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยลดลงโดยเฉพาะจะไปเห็นชัดๆเลยเนี่ยคือปีหน้านะครับยังคงแนะนำซื้อต่อตัวสวัสด์นะครับเป้าพื้นฐานคือ 33.5 ถัดไปนะครับตัว B.Grimm นะครับคาดการกำไรไตรมาสที่ 3 อันนี้กำไรปกตินะครับคาดการไว้ประมาณ 400 ล้าน ก็ลงทั้ง year on year Q on Q แต่ถ้าไปดูกำไรในส่วนของ ไตรมาสที่4นะต้องบอกว่าไตรมาสที่3เนี่ยมันชะลอนะครับไตรมาสที่4ก็คิดว่ายังชะลอต่อนะครับน่าจะมีการปิดซ่อมบำรุงนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะฮะคาดการผลประกอบการปีหน้าจะดีขึ้นนะจากอุปสงค์นะครับไฟฟ้าลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมหรือในบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เราเนี่ยจะเขียนตัวย่อสั้นๆว่า I กับ U นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ขอขยายความให้เผื่อท่านเจ้าที่การตลาดแล้วก็นักลงทุนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะนักวิเคราะห์เราบางทีก็เขียนย่อเกินไปหน่อยนะครับแล้วก็ไม่เขียนขยายความผมก็ขยายความให้มันย่อมาจาก Industrial User นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าประเภท SPP หรือโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าพวกตามนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของประมาณการนะฮะก็ขอปรับประมาณการปี 69 ขึ้น ปรับราคาเป้าหมายขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะจาก 14 บาทเป็น 18.1 ยังแนะนำซื้อต่อนะครับแม้ว่าผลประกอบการปีนี้อาจจะยังดูแล้วซึมๆนะครับเดี๋ยวเราไปคาดหวังปีหน้านะฮะถัดไปตัวอมตะนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เรา conference call กับทางอมตะนะครับไตรมาสที่ 3 กำไรน่าจะดีนะครับมีการโอนที่ดินเยอะนะครับก็คาดการกำไรประมาณ 910 ล้านบาท โตทั้ง year on year Q on Q นะครับฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดตอนไตรมาสที่ 2 เพียงแต่ว่า guidance หรือสิ่งที่ผู้บริหารบอกมาเนี่ยนะครับในไตรมาสที่ 3 ตอนนี้เนี่ยมันมีบางอย่างสัญญาณบางอย่างที่เรายังไม่ค่อยดีนะก็คือยอดขายที่ดินเนี่ยมันซึมนะมันชะลอนะครับก็ขอปรับเป้ายอดขายที่ดินปีนี้ลงด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของไตรมาสที่4นะถ้าดูทรงจากวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นการชะลอตัวลง Q on Q นะครับก็เลยแนะนำเพียงแค่ถือสำหรับตัวอมตะนะครับเป้าอยู่ที่ 17 บาท ตัว IRPC นะฮะอันนี้ก็แนะนำถือเช่นกันนะครับเป้าพื้นฐานคือ 1.14 ก็คาดการกำไรไตรมาสที่ 3 ประมาณ100 กว่าล้าน เป็นการ turnaround year on year Q on Q นะครับก็โรงกลั่นดีนะครับมีกำไรสต็อกค่าการกลั่นดี แต่ว่าในส่วนของตัว spread ปิโตรเคมี โดยเฉพาะสาย PP ซึ่งเป็นตัวสายหลักของตัว IRPC เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับก็เลยแนะนำเพียงแค่ถือ ถัดไปตัว global นะฮะตัวนี้ขายนะครับก็เป้าพื้นฐานคือ6.50 บาท รายงานกำไรไตรมาสที่ 3 นะครับเป็น 392 ล้านบาท ก็บวกประมาณ 8% year on year แต่ลดลงประมาณ 25% Q on Q ดีกว่าคาดเล็กน้อยประมาณ 6%จากอัตรากำไรขั้นต้นดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 4 น่าจะฟื้นตัวนะเพียงแต่ว่านะครับราคาเป้าหมายใหม่ของเราเนี่ยอยู่ที่6.50 บาทเดิม6.20 บาทปรับขึ้นเล็กน้อยนะจะเห็นว่า upside ตึงนะก็เลยขอแนะนำขายต่อสำหรับตัว global นะครับถัดไปนะฮะในส่วนของข่าววันนี้นะครับมาดูที่ข่าววันนี้กันสักนิดหนึ่งนะข่าวแรกนะครับที่ผมพูดถึงตัว MTC นะก็คือในเรื่องของทางแบงก์ชาติเนี่ยเตรียมที่จะประกาศในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพวก AMC ต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมที่จะจัดตั้งละภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะครับเพื่อซื้อหนี้นะครับโดยเฉพาะหนี้ที่ต่ำกว่า 100,000 บาท ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปลงพวก non bank เนี่ยแหละนะครับก็เลยมองว่าตัว MTC น่าจะรับประโยชน์นะครับ ถัดไปนะฮะในส่วนของตัว AOT นะครับอันนี้ข่าวหุ้นก็หยิบมาเป็นข่าว lead วันนี้นะครับว่าเตรียมที่จะปรับขึ้นตัว Passenger Service Charge หรือตัวย่อคือ PSC นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าปรับก็จะเป็นบวกกับตัว AOT ซึ่งประเด็นเนี่ยมันจะอยู่ที่กรอบบนนะฮะเดิมเนี่ยข่าวทุกข่าวที่ออกมาแล้วนักวิเคราะห์ทุกคนที่ให้เป้าประมาณ40 บาทนิดๆเนี่ยมอง PSC ประมาณ200 บาทนะครับแต่กรอบบนตามหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คือกรอบบนคือ500 บาทถ้าปรับขึ้น500 บาทจริงเนี่ย upside จะเยอะกว่าตรงเสียงแถวๆนี้นะครับน่าจะมี upside ให้ปรับประมาณการแล้วก็ราคาเป้าหมายขึ้นเดี๋ยวอันนี้ต้องติดตามต่อนะครับว่ามีโอกาสปรับขึ้นไปกรอบบนอย่างนั้นได้จริงไหมนะครับถัดไปนะฮะเป็น Gulf นะฮะ A Advance นะครับแล้วก็อีกข่าวคือ True นะออกข่าวพร้อมกันเลยนะครับ Advance กับ Gulf เนี่ยบอกว่าจับมือกับ Microsoft ทำพวกศูนย์ข้อมูล Data Center นะเช่นเดียวกันนะครับหุ้น True ก็ประกาศข่าวเหมือนกันนะครับว่าจับมือกับ Microsoft เช่นกันนะครับเพื่อความร่วมมือเชิงธุรกิจในเรื่องของ AI กับ Cloud ซึ่งก็คือไปด้วยกันเนี่ยแหละนะครับทั้ง Advanced True Gulf เนี่ยก็ไปกับ Microsoft ทั้งคู่นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวบวกมาที่ 2-3 ตัวนี้ทั้งคู่ทั้ง 2 กลุ่มนะครับเดี๋ยว part ถัดไปนะครับวันนี้ก็พบกับคุณธนัฐธรในส่วน
ครับสวัสดีครับก็มาต่อกันที่ part ทางด้านเทคนิคนะครับก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าตัวดัชนีเป็นภาพของการปรับฐานลงมานะก็เมื่อวานนี้ปิดติดลบไปราวๆสัก9จุดนะปิดไปที่บริเวณ 1,314 มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 4.40 หมื่นล้านบาทนะครับโดยแรงขายหลักๆเมื่อวานนี้นะครับมาจากกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มสื่อสารแล้วก็กลุ่มค้าปลีกระหว่างวันก็มีการลงไปทำ low บริเวณ 1311 แล้วก็มีการขึ้นไปทำ high บริเวณ 1331 นะครับโดยหากจะพิจารณาจากในภาพรายวันแล้วเนี่ยเรายังมองว่าตัวดัชนีเนี่ยยังเป็นภาวะของการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นภายใต้กรอบของตัว Uptrend Channel นะครับแต่ในรอบสั้นนะครับก็มีสัญญาณเชิงลบอย่างที่กล่าวไปในช่วงก่อนหน้าคือแท่งเทียนโดจิเงาบนยาวนะครับทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยมันตามมาด้วยแรงขายที่ค่อนข้างกดดันดัชนีแต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้นะครับการที่ดัชนีมีการย่อลงมา test บริเวณ 1310 บวกลบเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้าง มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับเรามองว่าที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุด reversal ของตัวตลาดในวันนี้ได้เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า MACD เนี่ยยังคงมีการเคลื่อนที่เหนือแกนศูนย์แล้วก็มีการตัดขึ้น ของ Signal Line ขึ้นมาในรอบหลายๆเดือนเลย ยังมองว่าโมเมนตัมของตลาดยังค่อนข้างดีอยู่ นอกจากนี้นะครับในรอบเช้าเนี่ยหากเราไปสังเกตจากตัวตลาดหุ้นเอเชีย ก็มีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เราบวกเราสัก 1%นะครับ ก็อาจจะทำให้ตัว SET Index rebound ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับมองแนวรับนะครับในวันนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,300 ถึง 1,310 จุดนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 1,330 ถึง 1,345 นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ก็ถ้ามีหุ้นอยู่เนี่ย แนะนำถือ Let Profit Run ไปนะครับรอขายที่แนวต้านโซนบนบริเวณ 1360 1380 นะครับกรณียังไม่มีหุ้นนะถ้าย่อลงมาบริเวณ 1310 บวกลบ ผมคิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับได้นะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับ เราเลือกเป็นตัว CK นะครับต้องบอกว่าตัว CK เนี่ยมองว่าผ่านขาลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าราคามีการยืนค่าเฉลี่ย 200 วันมาได้สักราวๆสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ ปัจจุบันก็มีการย่อตัวลงมา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเห็นได้ว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยมีแรงซื้อกลับจากโซนเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน แล้วก็หากเราพิจารณาจาก MACD เนี่ยมีรอบของการเกิด Hidden Divergence นั่นหมายความว่า รอบแนวโน้มหลักเนี่ยยังคงไปในทิศทางเดิมก็คือแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับคำแนะนำนะครับถ้าย่อมาที่บริเวณ 15 5 15 7 เนี่ยผมว่าสะสมได้นะครับ มองแนวต้านไว้ที่ 16.8 ถึง 17.5 นะครับ แล้วก็ให้ stop loss ไปที่ 15.2 รอบตัวถัดมานะครับ เราเลือกเป็นตัวอิชินะครับ ในรอบราคาอิชิเนี่ยยังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นตามกรอบของตัว Up Trend Channel นะครับในรอบก่อนหน้าตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า รอบราคามีการแกว่งลงมาปรับฐานลงมาค่อนข้างลึก แต่ว่า หากเราไปดูเมื่อวานนี้นะครับมีแรงซื้อกลับจากโซนเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันขึ้นมาแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหากเราพิจารณาจาก Stochastic เนี่ยก็เข้าสู่เขต oversold ซึ่งถ้าเรา วัดจากพฤติกรรมในรอบราคาก่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่เขต oversold เนี่ยจะตามมาด้วยการกลับตัวของราคาทุกครั้งเลยนะครับอิชินะครับเราเน้นตั้งรับบริเวณ 11.9 ถึง 12.1 มองแนวต้านไว้ที่ 12.6 ถึง 13.2 นะครับ ส่วนจุด cut loss เราให้ไว้ที่ 11.6 สำหรับตัวถัดมาอ๋อขออภัยนะครับ ก็ถัดมาเนี่ยเป็นตัวของพอร์ตเทคนิคกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ตัวไทยออยนะครับ ถือต่อแนวต้าน 36.75 37.5 stop loss 34 นะครับ AI แนวต้าน5บาท50 5บาท80 stop loss นะครับ4บาท96 KCE นะครับ รอซื้อบริเวณ 25 บาทบวกลบนะครับ แนวต้าน 28.25 29 บาท stop loss 24.7 ITC นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 18 บาท 18บาท80 stop loss 16.7 IVL ถือต่อเช่นกันนะครับ แนวต้าน 21.7 22.8 stop loss 19.6 ส่วน OSP นะครับ ปิดตลาดขาดทุนไปที่ 15.8 นะครับCPO ถือต่อนะครับ แนวต้าน 4875 50.5 stop loss 4675 นะครับ HANA ถือต่อนะครับ แนวต้าน 25.25 26.75 นะครับ stop loss 22.7 นะครับ ถัดมาเป็นตัว RCL นะครับ ถือต่อเช่นกันนะครับ แนวต้าน 27.75 29 บาทนะครับ stop loss 24.80 Com7 ปิดตลาดขาดทุนไปที่ 19.25 AWC นะครับ แนวต้านอยู่ที่2บาท28 2บาท38 stop loss 2บาท4 SCGP ถือต่อเช่นกันนะครับแนวต้าน19บาท19.7นะครับ stop loss 17.2 แล้วก็ตัวครบกำหนด 5 วันจะมีตัว CENTEL นะครับปิดตัดขาดทุนไปที่ 31.25 นะครับก็สำหรับภาพรวมของทางเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบว่าคุณอรักษ์กับพาตาสานุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรกนะคะ SET 50 Index Future เมื่อวานนี้นะคะ ดาวโจนส์ก็ปิดบวก 161 จุด มาปิดที่ระดับ 47,706 จุด โดยดัชนีดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะคะ ก็ปิดทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องนะคะ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบ WTI ปิดลบไป1เหรียญ16 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ลบประมาณ 2% มาปิดที่ระดับ 60.15 ก็ยังคงกังวลต่อเนื่องนะคะว่า OPEC Plus จะปรับเพิ่มการผลิตน้ำมันในเดือนธันวาคม วันนี้ก็คงต้องรอติดตามในการประชุมวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนปัจจัยอื่นที่ให้ติดตามในช่วงสั้นนะคะก็คงเป็นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ตรงนี้ก็จะทราบผมในคืนนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงเช้าของตลาดบ้านเรานะคะ อันนี้ตลาดคาดว่าจะลดลง 0.25% แล้วก็นักลงทุนนะคะก็ยังคงรอติดตามสัญญาณแนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยนโยบายจากการที่ประธานเฟดนะคะจะมีแถลงในคืนนี้ สำหรับความเห็นของฟิวเจอร์นะคะระยะกลางยังคงมองแกว่งขึ้นนะคะ ช่วงสั้นประเมินแนวรับ 846 ถ้ายืนได้นะคะ ตรงนี้ก็มีลุ้นเด้งไปแนวต้าน 855 แนะนำเปิด long ที่ 846 แล้วก็ปิดสถานะ 855 863 ให้จุด stop loss 841 สำหรับคนที่ได้เปิด long ไป 855 เมื่อวานนี้นะคะ ก็แนะนำปิดสถานะที่ 863 875 ให้จุด stop loss 850 ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะ ก็ แนะนำเปิด long นะคะก็คาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวขึ้นได้ แนะนำเปิด long ที่แนวรับ 855 แล้วก็ปิดสถานะ 860 865 ให้จุด stop loss 850 ส่วนคนที่ได้เปิด long ไป 855 เมื่อวานนะคะ ก็อาจจะได้ปิดสถานะไปนะคะที่ 860 ตัวถัดไปนะคะเป็นทองคำ ทองคำภาพเป็นลักษณะ แกว่งตัวลงแรงนะคะ แต่ในช่วงท้ายก็มีแรงซื้อกลับมาทำให้ rebound กลับมานะคะ ก็คาดว่าวันนี้น่าจะ rebound ได้ต่อนะคะ แต่ ทิศทางในระยะกลางยังคงเป็นลักษณะแกว่งตัวลง เพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำเปิด short อยู่นะคะ แต่เปิด short ในจังหวะที่เด้งขึ้นไปแนวต้าน ในส่วนของทองคำนะคะ แนะนำเปิด short สัญญา GOZ25 ที่แนวต้าน 4055 แล้วก็ปิดสถานะแนวรับ 4005 3965 ให้จุด stop loss ที่ 4080 ค่ะ ส่วน Gold Future 10 บาทเช่นกันนะคะ แนะนำเปิด short ก่อนนะคะ โดยแนะนำเปิด short ในช่วงเด้งขึ้นมาแนวต้านที่ 62,000 ในสัญญา GF10 Z25 แล้วก็ปิดสถานะแนวรับ 61,250 6650 ให้จุด stop loss นะคะ ถ้าทะลุเหนือกว่า 62,400 อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือสัญญา GF10 V25 จะหมดอายุแล้วนะคะ ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำเปิดใหม่เป็นสัญญา GF10 Z25 แทน ในส่วนของ Total Known ATF นะคะ ยังคงลดลงต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้ลดลงไปอีก 0.186 ล้านทรอยออนซ์นะคะ มาปิดที่ระดับ 97.558 วันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยลบนะคะ นอกจากนี้ก็ มีนักวิเคราะห์จาก Citibank นะคะปรับลดคาดการณ์ราคาทองในช่วง 3 เดือนข้างหน้า สู่ระดับ 3,800 จากเดิมที่คาดไว้ที่ระดับ 4,000 นะคะ ในส่วนของทองคำปัจจัยหลักก็คงเป็นคืนนี้ติดตามผลการประชุมเฟดนะคะ ถ้าลดดอกเบี้ยจริงเป็นตามคาดก็คาดว่าน่าจะเป็นบวกกับทอง ได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังแรงขายแบบลักษณะ Sell on Fact ออกมา ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ